ไปสวนมานะคะ ได้ดอกบัวมาให้สมศรี ได้ฝักบัวมาให้สมศรีค่ะ สมศรีนั่งกินฝักบัวนะคะ อืมแซ่บหลายบอ คุณแม่คุณพ่อให้ดอกบัวคุณแม่นั่นตีน้อง คุณพ่อให้ดอกบัวคุณแม่สวยกว่าสมศรีอีก มาเดินผ่านกล้องทำไมกำลังถ่ายคลิปอยู่ เนี่ย ดอกบัวแสนสวยของคุณแม่ สมศรีไม่ได้หรอก สมศรีกินหมากบัวไปเถอะ สมศรีไม่ใช่คนเก่ง พ่อรักแม่มากกว่าสมศรี สมศรีเอ้ย สมศรี สมศรีเอ้ย กินอีหยังวะ แม่ได้ดอกบัว สมศรีบ่ได้ดอกบัวดอกอีพ่อบ่ให้พ่อบ่ฮัก สมศรีเอ้ย ให้แม่กินน้ำแน่เร็ว สมศรีเอ้ย สมศรี ให้มูลี่กินน้ำแน่เร็ว มูลี่ไปกินดอกบัวกับสมศรีไป บ้านแม่นี่ไม่ได้สะอาดดอก กวาดเสร็จแล้ว ก็มีหมาสองตัว ลิงหนึ่งตัว แมวหนึ่งตัวไปขนขยะเข้ามา หน้าที่แม่ก็คือ เก็บกวาดเช็ดถูบ้านที่ลูกๆทำกัน มีลูกเป็นหมากับลิงแล้วก็แมวค่ะ